เก็บวันนัวมาเนาะ
แต่วันนี้มาราคาขาดยกสามนี่ก็เริ่ม
ยกสี่ไปเลย
สัมภาษณ์นักมวยอ่ะ
วันนี้แข็งแรงมากครับ
ซ้อมดีครับ ครับผม ซ้อมดีมากกว่าไฟที่แล้วที่ต่อยช่อง7ครับ
แสดงว่าช่อง7สะดุดเหรอ
ครับ
ช่อง7ซ้อมน้อยเหรอ
ซ้อมน้อยครับเพราะว่าบาดเจ็บด้วย
เจ็บอะไรพี่
เจ็บข้อศอกครับ ข้อศอกบวมต้องเจาะทุกวันแล้วก็ซ้อมเจาะซ้อมเจาะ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 น้ำออกน้ำข้างใน
แล้วไฟนี้ก็ซ้อม
สวัสดี 284ท่าน
ครับ ซ้อมดีครับไฟนี้
น้องรู้ว่าขาดเลยนะ
ครับ พอดีได้อาชีพจากนู่นด้วย เสียหนุ่มบางกะดีให้มา10,000ด้วยครับ ครับน้องหนึ่งจันทการ
พี่หนุ่ม10,000เดียวพอเหรอครับ
อาทิตย์ล่วงหน้าอาทิตย์ล่วงหน้าอาทิตย์ล่วงหน้ามา10,000ขอช้อนกันได้มั้ง
เดี๋ยวเขาก็รีบอนวมไป
เราก็นวมนวมไม่พอ
เดี๋ยวแก
นี่วันนี้ดึงมีคนนึงนะ
พี่พงษ์ธวัฒน์บอกวันนี้แข็งมากครับวันนี้ลากไปไหนก็ไปแล้วครับ
จับมือไปไหน
ครับ
วันนี้แข็งจริงวันนี้แข็งจริงครับพี่พงษ์ธวัฒน์ครับยกสามนี่ลากไปไหนก็ไปแล้ว
เดี๋ยวน้องก็
แกนวม
มาแล้วมาแล้ว
คุยเลย
ติ๊บ
สวัสดีครับน้องชาย ก่อนอื่นยินดีก่อนเลยวันนี้ชัยชนะ
น้องนมมานม
ครับ
เป็นไงโอ้โหเกมโคตรมันเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ
หมดป่ะครับ
ก็ไม่หมดนะครับ
ไม่หมด
ยังฮึดได้อยู่
วันนี้ซันโวดูเหมือนว่าฟอร์มเขาจะไม่เหมือนกับไฟต์แรกที่ชกกับเราเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมตรงไหนที่ดูว่าทำให้เราชนะครับวันนี้
ผมว่าน่าจะเป็นลูกถีบด้วยครับทำลายจังหวะเขาเรื่อยๆครับ
วงในความแข็งแกร่งวันนี้เขาเหมือนเดิมไหม
ไม่
เขาไม่เหมือนเดิมหรือว่าเราเปลี่ยนไป
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดูเราแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลย เป็นไงครับเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วไฟต์นี้ถอนแค้นคืนได้แล้วเป้าหมายต่อไปมีหรือยังครับ
ก็อยากทำฟอร์มไปเรื่อยๆครับทำฟอร์มให้ดีไปเรื่อยๆครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงครับน้องลงได้อีกไหม
ก็ต่ำสุดถึง 121 ครับ
121ต่ำสุด
มาไม่ทันมาแต่ถอดมงคลมาไม่ทัน
วันนี้ก็ไล่เก็บคู่ปรับเก่าที่เราเคยแพ้มาได้หนึ่งคนในใจมีไหมอีกสักคนสองคน ที่เราเคยแพ้มาแบบคาใจอยากจะแก้มือ
ก็ ไม่มีครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่า
โปรโมเตอร์นะ
ครับ
อ่ะเสยน้อง
ครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ
เลทขึ้นมาถือว่าเป็นรองเยอะเลย
ใช่ครับผม
แต่ว่าพอชกไปชกมาคนละเรื่องเลย
ครับตกใจเหมือนกัน
ยังไงวันนี้ทีมงานวางแผนยังไงครับน้องชกได้ดีมากเลย
เขา เดโชเขาเป็นคนขยันซ้อมอยู่แล้วครับเขามีความมั่นใจอยู่แล้วเขาอยากพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วครับเขาบอกเขาตั้งใจเต็มที่วันนี้ เราก็ดูแลกันเทรนเนอร์ก็ดูแลกันอย่างดีครับเสี่ยหนึ่งก็เขาดูแลเต็มที่อยู่แล้วครับนักมวยทุกคน
ครับ
ออกมาแต่ชกแต่ละคนต้องแบบ อันดับหนึ่งต้องแข็งแรงต้องออกมาต้องแรงดีครับถ้าไม่สมบูรณ์เราไม่ออกมาครับ
ฟอร์มวันนี้ต้องบอกว่าเข้าตามาก
ครับชกผมดูตั้งชกดีตั้งแต่ยกแรกยกสองเลยนะครับ
ครับ
ไปตามเกมของนำศักดิ์น้อยเลยครับ
ตอนนี้วางแผนยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเดโชเล็กในอนาคต
ก็ เขายังไงผมว่าเขาคงมีอนาคตแน่นอนครับผมว่าสร้างกระดูกสร้างประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับเพราะน้องก็ไฟยังน้อยอยู่
เดโชเล็กพูดอะไรกับแฟนมวยที่วันนี้สวนรองเรากันหลายคนเลยวันนี้
ก็ไม่
ขอบคุณพี่นุ่มเสียหนึ่ง
ฝากติดตามกันแล้วก็ขอบคุณฉีดจากใครบ้าง
วันนี้มีฉีดเท่าไหร่ครับน้อง
ก็ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้
พี่นุ่มมาก็ดี10,000
ครับผม
ด้านข้างนี่ใครเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
เพชรลมเกล้าครับ
ครับเป็นไงครับวันนี้น้องชก
วันนี้ชกก็ดูแล้ว ดีครับเยี่ยมเลยครับวันนี้ราคามาลองหลังๆมาน้อง นำมาเลยครับ
แล้วเวลาต่อยนี่เราจะต่อยเหมือนน้องเลยไหม
ก็ต้องดูครับผมก็ไม่เคยต่อยมวยเหมือนกันแต่ก็ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ทุกวัน
เคยเข้าดูมวยในเวทีแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างครับมาดูน้องชกครับ
ดีใจครับก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น ดีใจที่พี่น้องพามาด้วยแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นเวทีมวยจริงๆเขาต่อยกันอย่างนี้
เห็นของจริงแล้วนะพี่นะ
เห็นของจริงแล้วครับ
ผมต้องกลับไปเตรียมความพร้อมให้ดี
ใช่ครับ
พี่เอ็กซ์มีรายการกาลครั้งหนึ่งไฟฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ขอ ฝากถึงว่าเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดงานนี้จะผลแพ้ชนะเป็นยังไง10 คนเราคุยกันไว้แล้วว่าเพื่อการกุศลครับ
ครับผมเดโชเล็กฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็ฝากขอบคุณแฟนมวยครับที่ช่วยติดตามแล้วก็ ฝากขอบคุณพี่ๆแฟนมวยที่เชียร์ผมไฟนี้ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้อง
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ